กิจกรรมโอวัลติน X Free Fire ซีซั่นสอง แจก สาม เดือน สาม ไอเทมไม่ซ้ำกัน เดือนที่แล้วที่แจกก็คือเป็นชุด Sun Warrior นะครับ และในที่สุดไอเทมใหม่ของเดือนที่ สอง ก็มาจนได้นะครับ โดยไอเทมที่ สอง ก็จะมีชื่อว่า Sunlight Power เป็นกระเป๋าสุดเฟี้ยวนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู นี่นี่ขอโชว์ชุดนิดนึงนะ ขออนุญาตขิง และกระเป๋าสุดเท่ในรูปแบบจักรกลก็จะเป็นแนวแบบว่าสีดำตัดส้มนะครับ คือสวยมากๆ ดูล้ำสมัยมากๆเลยนะครับ โคตรเท่นะครับสำหรับกระเป๋า Sunlight Power นั่นเองนะครับ เป็นไง มีสายฟ้าแพรบๆๆๆตรงข้างๆ มีแบบพัดลมหมุนแบบเฟี้ยวๆ เหมือนไฟฟ้าหมุนอยู่ข้างในสายฟ้าแบบโคตรเท่ สีส้มอลาม ดูดิ ใส่แล้วน่าจะผิวไหวเหนือสายน้ำศัตรูน่าจะยิงพี่ไม่โดนแน่นอน กระเป๋าแม่งเท่มาก อย่าลืมไปซื้อโอวัลตินเพื่อกระเป๋าใบนี้นะครับ บอกเลยว่าแรงแน่นอนในอนาคต ได้เวลาขิง ยิ่งดื่ม ยิ่งเท่ ส่วนวิธีล่าไอเทมนะครับ อันดับแรกเราต้องลงทะเบียนโดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้านหลังกล่องนะครับ พอเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ล่ารางวัลโดยการสแกน คิว อาร์ Code ข้างบนกล่องเลยนะครับ เพื่อสะสมคะแนนนะครับ สอง คะแนนเนี่ยจะได้โอวัลตินบ็อกกล่องแดง หนึ่ง กล่องนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีชุด Sun Warrior ของเดือนที่แล้ว ต้องเปิดโอวัลตินบ็อกให้ครบ สี่สิบ กล่องนะครับ รับรองว่าได้แน่นอน ส่วนกระเป๋า Sunlight Power ได้จากกล่องแดงนะครับ หรือเก็บโอวัลตินโทเค็นให้ครบ ห้า เหรียญก็เอาไปแลกได้เหมือนกันนะครับ ส่วนโอวัลตินโทเค็นเราก็สามารถเปิดได้จากกล่องแดงนั่นเอง กิจกรรมสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ เมษายน ปี สองห้าหกหก ซึ่งเดือนหน้าจะมีสกินอะไรจริงๆ มีอะไรแรๆที่จะมาอัปเดตให้ดูภายในเดือนหน้านะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ มา วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ นั่นก็คือ cggg นะครับ เป็นโนหนึ่ง Free Fire เลยนะครับ คนคนนี้ เราไปพบกับเขาเลยครับ ฮัลโหลไก่
อืม
พร้อมหรือยัง
พร้อมอะไรวะ
เอ้า วันนี้เราจะมาเล่น Free Fire กันไม่ใช่เหรอ ที่เรานัดกันไว้อะ
เอ้ยเอาตรงๆนะเว้ยคือพร้อมมาตั้งแต่นานแล้วเว้ยคิดถึงหายเลยว่ะสมัยแบบวันวานอะไรเงี้ยเนาะเพื่อนเนาะ
ใช่ กูเชิญมึงก่อนเลย
โอเคโอเคแต่กูเล่นไม่เก่งนะ
เฮ้ย ฝีมือมันไม่หายไปไหนหรอกเพื่อน เราก็ยังตึงเหมือนเดิม เชิญละ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนี่ไงกูเนี่ย
มึงแต่งตัว โคตรกระจอกเว้ยแต่กระเป๋าเท่อยู่นะ
เอ้า
มึงเห็นชุดกูปะ มีปะ
ฮะเห็นชุดอะไรอ่ะ
Sun Warrior มีเปล่า หรือมีแต่กระเป๋า
มันได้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 มาจากโอวัลตินเปล่าใช่เปล่ากูซื้อมาเนี่ยกูกูซื้อมาเนี่ยใช่ใช่มันได้มาจากโอวัลตินเออเออกูจำได้เลยว่ามันมาจากโอวัลตินใช่
ใช่เพื่อน กูกำลังกินอยู่เลย โคตรอร่อย มีเหมือนกูว่าเปล่าโคตรเท่ กูซื้อ
เชิญมาใหม่ไอ้ไก่ เอาเหรอเฮ้ยเล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะโหมดอะไรอ่ะ
จัดอันดับ
นายรู้ไหมว่าโอวัลตินที่เราซื้อมาเนี่ยมีสูตรดั้งเดิมแล้วก็สูตรน้ำตาลน้อยกว่านะครับมีประโยชน์นะด้วยโอเมก้าสามหกเก้า
รู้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 โถกูก็รู้เพื่อนกูกินอยู่ทำไมกูจะไม่รู้ว่ามึงจะขิงกูว่างั้นว่ามึงรู้มากกว่ากู
วิตามิน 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 บี สิบสองรวมสารอาหารมากถึงสิบ
กูรู้ครับ
สิบแปดชนิด
กูก็รู้
อืม ถ้าอยากได้ชุดเท่ๆเนี่ยต้องรีบไปซื้อมาถูกต้องไหม
จริงเพื่อน
รหัสรหัสอยู่ตรงไหน
ข้างบนกล่องแล้วก็ข้างหลังกล่องข้างหลังกล่องคือที่สมัครข้างบนกล่องคือที่สแกนเพื่อรับไอเทม
อ่า
ผมพูดเล่นแรงแรงแบบแรงแกนเต็มเลยเพื่อน
เฮ้ย
พูดเล่น
ไอ้สอนรามมันปรับแกน x แกน y ให้กูมั่วซั่วกูต้องไปปรับคืนไงวะเนี่ย
เออดึงดึงไปเถอะโดนหัวอยู่ละ นี
กูต้อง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 เอ้ยไปเลยเดี๋ยวเพื่อน
่โคตรตึง สุดโคตรเทใส่คู่กันโคตรเฟี้ยวอ่ะคู่หูดูโอจัดอ่ะเหมือนกันเลยอ่ะเทจัด จากรอบที่แล้วเราเป็นศัตรูกันรอบนี้เราจะจับมือกันให้อภัยซึ่งกันและกันจะไม่มีเหลี่ยมใส่กันทั้งนั้น
ใช่แล้ว ได้เพื่อน
รถไหน
พร้อมแล้วเพื่อนมึงตัวไหนก็ได้เดี๋ยวกูไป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 
บาบาซีเลียบาซีเลียบาซีเลียเว้ยแล้วกูลงเลยเอ้า skin เราเท่อยู่แล้วมันยิงไม่โดนหรอก มันมัวแต่แบบโฟกัส skin เรา
โอ้เพื่อน
เดี๋ยวกูแบกมึง
เฮ้ยเราแต่เราไม่เก่งนะเพื่อนนายต้องแบกเราเลยนะ
ไม่ต้องห่วง เน้นเทเน้นเฟี้ยวก่อนอันดับแรกกูอยากใส่กระเป๋าไอ้นี่มากเลย Sunlight Powers โอ้กูเจอละ ใช่ดีป่าวะ
เฮ้ยเพื่อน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 
โอ้เจ๋งกูได้กระเป๋าแล้วกูเก่งกูตึง
เพื่อนมีมีคนจะลงมา
เฮ้ยรอแป๊บ เก็บของอยู่
ล่วง
ไงกูบอกละฝีมือไม่เคยห่างหาย
ธรรมดาเฮ้ยเพื่อนข้างหน้าตัวหนึ่ง
สะท้อนเป็นโรงหนังเลยทีนี้
ข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหน้าตัวหนึ่ง
ตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวได้ละ กูเจอแต่ผู้เล่นแหลงแกนไอ้ตึงจัดตายเพื่อน
สวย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 
ข้างหน้ามีคนเห็นปะ เอาดิ แรงแกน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 ดึงหัว
เอาดิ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  ล่วง
สวยเพื่อน
ล่วง
อุ้ยคมจังง่ะ
ล่วง
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง สวยกูปิดท้ายกูปิดท้ายเพื่อน
สวย โอ้โหโคตรโหดโคตรโหดโคตรโหดอันนี้แรงอะไรเพื่อน
ที่นี่ แรงแกน
โอ้โหคุณผู้ชมครับ คือผมบอกเลยนะครับว่าชุดนี้จะมาทำให้ความเก่งผมเพิ่มขึ้นแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยเพื่อน
ข้างหน้าตัวเจอแต่ผู้เล่นตึงๆอ่ะตอนเนี้ยแบบตึงมากอ่ะ
ข้างหลังตัวหนึ่ง ตัวไปหนึ่ง ล่วงสวย
โคตรคม ตำนานก็คือตำนานนะเพื่อนเอ้ย
ทีมเวิร์กจัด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 ลงมายิงเอายิงเอาอ่ะอืม
จริง
คุณผู้ชมครับลงมาแบบยิงเอายิงเอาเลย
ระดับตำนานที่ยังมีลมตด เฮ้ย เฮ้ยคมไปเปล่า
<coughs> นิดหนึ่ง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 
เอาตึงเลยไง
โอ้โหเดี๋ยวนี้ airdrop มันมีแบบหลายทรงหลายแสงหลายสีเฮ้ยเพื่อโอ้โหข้างหน้า
ยิงเลยเพื่อนยิงเลยเพื่อน
ร่วงหนึ่ง
สวย ซ้ายมือสองตัวก็ยิงอยู่
โอ้ไปล็อกข้างล่าง
ตายสอง
เพื่อนมันวิ่งมาแล้ว
มึงสังเกตว่ามันจะยิงเราไม่ค่อยโดน
เพราะว่าชุด
ใช่ชุดเรา
ซันวอริเออร์
ใช่ซันไวเลอร์ กับ
สวย
Sunlight Power เฮ้ย
ถูกซันวอริเออร์
ใส่แล้วมีพลังใส่แล้วมันมีพลังไงมันยิงเราไม่โดน
ใส่แล้ว ใส่แล้วเก่งขึ้น นายดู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 
ไหน
โอ้โหมันล้มไปก่อน
ตายปะทำให้ ขวามืออีกตัว
สวยเพื่อน
ผู้เล่นแรงแกนไม่ไหวกับเราทุกตัวเลยเนี่ยเราตึงจัดเลยเนี่ย
ตึงจัดเพื่อนตึงจัดตึงจัดเราไม่ได้เล่นแบบสามสี่ปีตึงจัดเราตึงจัดตึงเกิน เราโคตรตึงอ่ะ โหน้องๆต้องไปหาซื้อโอวัลตินมากินแล้วฮะผม
ใช่อร่อยมาก เฮ้ยวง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  วิ่งขึ้นบนดีกว่าโอ้วิ่งไหนดีวะเนี่ยโอ้โหกูหลบไปหมดแล้ว วิ่งไหนดีวะเพื่อนซ้ายขวาหน้าหลังขวาแล้วกันโอเคขวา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 
ไม่รู้ เอาจะพากูไปไหนเนี่ย
วิ่งขวา
โอ้เพื่อนเราจะตายหมอกเหรอ
ไม่ตายอย่าเยอะอย่าเยอะ
เฮ้ยไม่ได้นะเฮ้ยไม่ใช่นะเฮ้ยไม่ได้นะโหใส่ชุดนี้แล้วแบบช่วยวิ่งไวด้วย
อ้าวเพิ่งรู้เหรออันนี้นายเพิ่งรู้เหรอ
ใช่
ไปอยู่ไหนมาครับเนี่ย
โอ้คุณผู้ชมครับใส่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 แบบว่าแบบใส่ชุดนี้แล้วแบบวิ่งวิ่งไวจัด
เรามีก่อนนายด้วยขอยัด
ข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหน้าตัวหนึ่ง
กูหิวขอยิงก่อนตาย
โอ้อะไรวะไม่ทันว่ะ
เฮ้ย
คมไปเปล่า
เพื่อน
แล้วเราช่วยนายไงอ่ะ มัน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 
ทำไงดีวะ
ช่วยยังไงอ่ะโอ้จบแล้วไอ้ใกล้เอ้ย
เออ หิวคิวไม่ได้
มันชุบได้ปะซื้อมันซื้อมันซื้อนี่ชุบได้วะนึงนะเอ้ยมันชุบได้มันชุบได้แป๊บนึง
โอ้เจ๋ง
เดี๋ยววะชุบชีวิตเนี่ยขึ้นมาเพื่อน
สวย
ได้ไหม
อุ้ยโคตรดีอ่ะ มันไม่ใช่เป็นอะไรเพราะอะไรนะมันเป็นเพราะชุดซันฟาเรอร์นะ
กูยิงมันอยู่กูยิงตูดมันอยู่ ตาย
สวยชนะละวิน
สวยเพื่อน
ตกไปเล่นแรงแกนแล้วนะสงสารคนอื่นเขาแรงตกไง
แล้วเราช่วยนายไงอ่ะ มัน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 
ทำไงดีวะ
มันช่วยยังไงอ่ะอืม
เออ เดี๋ยวเราไปหมดไอ้เนียนเออไปซีซีดีกว่า
ไปตีสี่ดีกว่า
น่าจะเละอ่ะเพื่อน
ไปดิรออะไรอ่ะไปดิรออะไรอ่ะ
กดละกดละกดละ
ใครเละใครเละ
มัน
โหเมื่อกี้นี้คุณผู้ชมครับยูดายแบบว่าโคตรโหดอ่ะเก็บแรงแกนได้เป็นสิบสิบตัว
ธรรมดา
มัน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 
ทำไงดีวะ
ไม่มีใครโหดเกินพี่เขาแล้วอ่ะ
เฮ้ยปล่อยพี่เดินสะดวกเถอะ
ช่วยยังไงอ่ะโหพี่เขาตึงเกินครับ
เออ อืม ฮัลโหลเด็กเดิน วิ่งปีกขวาเข้าด้านกลางกูค้างอีกแล้ว
ว่ะ
เฮ้ยปล่อยพี่เดินสะดวกเถอะ
โอ้อะไรวะโคตรจะถ่วงเลย
อืม
ทีมเราโดนนำหนึ่งศูนย์ทีมต้องการแบบขุมกำลังนะเว้ยเข้ามายังเนี่ย
อืมปล่อยมันเดินสะดวกไปก่อนเพื่อน
มันเรียกมึงว่าไอ้นนท์มันเรียกมึงว่าไอ้นนท์มันเรียกมึงว่าไอ้นนท์นนท์เพื่อนอ่ะ
อะไรนะ ปีนเกลียวกูเหรอ
ไอ้เบอร์สี่อ่ะ
ไอ้นี่เล่นไม่ดูรุ่น
มันบอกฮัลโหลไอ้นนท์น่ะ
เฮ้ยใครมึงแจ๋วมึงเรียกกูมึงปีนเกลียวเหรอ มึงปีนเกลียวกูเหรอ มึงแบกกูด้วย
ปีนเกลียวอะไรนนท์เพื่อนขอโทษได้ไหมไม่ได้ปีนเกลียว
โอเคเพื่อนพวกโอเคพวกอืมกูตายอย่างไวช่วยกูหน่อยดิ
เอ้ยมันเจ็บมันเจ็บหนักมาก
มึงชุบสิมึงมาชุบกูสิ
เฮ้ย
เพื่อนรัก
กูจะไปชุบกูจะไปชุบมึงยังไงเรากูไม่ได้
เพื่อนรักมึงมาชุบ
โอ้กูตายเลย
โอ้เดินยังเดินยังไม่ตรงเลย
เอ้ยมึงสู้ กูขอเถอะเพื่อนเราตั้งใจเล่นมึงมึงกับกูสองคนอย่าไปสนใจคนสองคนนั้น
เฮ้ยไปซื้อโอวัลตินมากินด้วยนะน้องชาย ของดี
ครับ
บอกต่อฝากกระจายข่าวด้วย กูคบมึงอยู่เพื่อนนำเพื่อนนำเพื่อนนำเลยเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อน
สวยเพื่อนสวยพวก
ข้างในข้างในเพื่อนข้างในข้างในเฮ้ยสวยสวย
ฮะเป็นไง
ไงอะพอกูมาเป็นไงแล้วเกมมันเปลี่ยนไงประเด็นอะ
เดินกูอ่ะ เออเออ
ผมเอาจริงละคนดู คุณซันวอริเออร์ผมมาละ
เฮ้ยเราเราวิ่งด้วยกันนะสหายมิตรสหาย
โอ้ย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 
มันเจ็บมันเจ็บเพื่อนมึงดาวเหรอ
กูดาวเพื่อนสวยโคตรสวยเลย
ชุบยังไงโอเคชุบได้แล้ว
สวยเลยเพื่อนสวยเลย
ครบครบครบ มัวแต่แอคอ้อมอืมแอคอีก เท่มากมั้งมึงฆ่าได้แล้วมึงเท่มากมั้ง อืม มันจะดีกว่านี้กว่านี้ไงถ้ากูได้เล่นด้วยอ่ะอืมเนี่ย <laughs> มึงโชว์อะไรเนี่ยมึงตอบสิ
เออตอนหน้าเอาใหม่เพื่อนไม่เป็นไรหรอก
มึงเข้าใจเขาว่าทีมเวิร์กไหม
ดูดาว
เออบ่อยยังวะ
เต่านนเอาหน่อยเว้ยศูนย์คิวอยู่เว้ย
โอ้ยเราสูญคิวทั้งคู่เลยเหรอเพื่อน
ตายหนึ่งเพื่อนโอ้โหคิวแรกของกูภูมิใจมากในชีวิตนี้
โอ้โหโอ้กูได้เหมือนกันคิวแรกเหมือนกันมาดิ อุ้ยอะไรอ่ะใครยิงกูหลัง โอ้ยนนท์ damage ห้าร้อยโอ้
กูหลุดดิกูหลุดสองรอบเลย
damage ห้าร้อยไหวปะวะเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรชุดเราเท่สุด จำไว้แค่นั้นเพื่อนชุดเราเฟี้ยวสุดตึงสุดจบ ไม่มีใครมีนะ rare limited edition นะไม่มีใครมีนะครับก็ขอบคุณ ซี จี นะครับแล้วครั้งหน้ามีโปรเจกต์ที่จะทำด้วยกันอีกไหมเนี่ยคลิปเคิร์ฟแบบนี้มีไหม
อืมก็แล้วแต่โอกาสอะครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเราเราได้มีโอกาสมาเล่นเกมอื่นกันอีกเดี๋ยวค่อยว่ากันก็อย่าลืมนะครับผมไปล่าไอเทมใหม่ด้วยนะครับเป็นกระเป๋าสุดเฟี้ยวนะครับผม
เราตั้งใจ
Sunlight Power นะครับใน โอวัลตินนะครับผม มีให้เลือกสองรสชาตินะครับตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย